กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกับน้องเอ๋คนบ้าหวยรวยแน่นอนสวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะวันแห่งการเริ่มต้นใหม่ของใครหลายๆคนนะบางท่านอาจจะหยุดพักร่างกายพักผ่อนนะคะวันเสาร์ที่ไปนะเราก็เขาเรียกว่าปลุกนะคะเขาเรียก เติมพลังนะแล้วก็ปลุกกำลังใจของตัวเองด้วยนะในการทำงานวันใหม่นะของวันจันทร์นี้เองวันนี้มีแนวทางของลาวพัฒนาด้วยนะคะชุดน้องเอ๋ลาวมาแล้วแล้วก็ลาวสตาร์ลาวจำปาสักฮานอยพิเศษฮานอย วี พี ฮานอยนะปกติคือเยอะแยะมากมายให้ท่านผู้ชมได้รับชมชอบแนวทางไหนตามแนวทางนั้นนะคะไม่ชอบผ่านได้เลยที่สำคัญก็อย่าลืมสนับสนุนสิ่ง เขาเรียกว่า เราทางเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเนาะจัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ รับชมดีๆชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะสำหรับแนวทางน้องเอก็อย่างที่บอกเลยค่ะให้วิ่งไว้ก่อนวิ่งไว้ก่อนได้ถอนแน่นอนนะคะสำหรับแนวทางของเราเริ่มต้นที่แนวทางแรกคือน้องเอลาวมาแล้วก็เลยค่ะสำหรับแนวทางน้องเอลาวมาแล้วประจำวันที่สิบสี่นะคะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด่นห้ารองหกค่ะเน้นห้าเก้านะคะรองห้าสี่หกเจ็ดกันห้าหนึ่งหกสี่ หกห้าเก้า หก เก้าหกสี่นะคะแล้วก็หนึ่งหกเจ็ดนะคะดูด้วยนะคะแล้วก็รับชมไปพร้อมๆกันนะคะบางอาจจะแบบเบอร์เบอร์เพอเพอบ้างนะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะวันแห่งการแบบทำงาน อย่างที่บอกนะคะสายวิ่งวิ่งไปก่อนสายรูดรูดไปก่อนสายลากลากไปสายเจาะเจาะไปตามที่ลงนะคะ จบแล้วเนาะอ่ะลุยต่อเลยค่ะสำหรับแนวทางต่อมาคือแนวทาง เราต่อกันที่แนวทางของฮานอยนะคะฮานอยประจำวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้าวันนี้นะคะก็เป็นวันแห่งความรักด้วยนะคะสิบสี่กุมภาพันธ์ใครยังไม่มีคู่ก็ขอให้มีคู่นะคะใครยังไม่มีเงินก็ขอให้มีเงินนะคะไม่รู้ระหว่างคู่กับเงินนะท่านผู้ชมบอกว่าอยากมีอะไรมากกว่ากันหรือมามีไปพร้อมกันก็ได้หมดนะคะได้หมดไม่มีใครไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดนะคะชอบแบบไหนก็แบบนั้นเลยนะคะใครยังไม่มีก็ขอให้มีคู่ใครยังไม่มีคู่ก็ขอให้มีคู่นะคะนะอ่ะคู่ครองที่ดีช่วงนี้ก็หายากนะคะดูไปก่อนศึกษาดูใจไปก่อนไม่ต้องรีบด่วนตัดสินใจชีวิตโสดดีจะตายนะคะมีนานๆไว้ก็ยิ่งดีนะท่านผู้ชมนะ <laughs> อยู่ที่แล้วแต่คนเลย มาค่ะวัน วันนี้นะคะวันที่สิบสี่นะเรามาเจอกันที่แนวทางของ ฮานอยค่ะฮานอยประจำวันที่สิบสี่ สนับสนุนสลากกินแบ่งเวียดนามมาด้วยนะคะท่านผู้ชมอ่ะเริ่มต้นเลยจ้าสองแนวทางนี้นะไม่ว่าจะเป็นแนวทางลาวพัฒนาหรือแนวทางฮาฮานอยปกตินะคะได้เด่นศูนย์รองเก้าเด่นศูนย์หนึ่งนะคะรองศูนย์สองเก้าหนึ่งการศูนย์ห้าเก้าแปด สองศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้าแปดและสี่เก้าหนึ่งสำหรับแนวทางของน้องเอนะคะก็ดูประมาณดูได้นะประมาณนี้เพราะว่ากระดาษเต็มมือนะคะเต็มไม้เต็มมือเลยท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาบอกด้วยนะคำตอบด้วยนะว่าได้กี่ดอกกันนะวันนี้ <laughs> วันนี้ใครได้กี่ดอกบ้างนะคะสำหรับแนวทางของอ่าอื่นๆนะคะของเรามากมายเนาะแล้วก็ดอกไม้นะได้กี่ดอกนี่ไม่หมายถึงอะไรนะท่านผู้ชมหมายถึงดอกไม้ได้กี่ดอกค่ะได้กี่ดอกนะก็บอกกันได้นะคะ อ่าดูกันต่อเลยจ้าสำหรับแนวทางต่อมาคือแนวทางของลาวสตาร์ลาวสตาร์ประจำวันที่สิบสี่นะมกราคมเอ้ยกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าอยากเขาเรียกว่าอยากเข้าปีใหม่อีกแล้วนะคะคือปีใหม่เพิ่งผ่านไปนะคะ ปีเก่าก็กำลังจะตามมา <laughs> วันนี้ก็เนี่ยท่านผู้ชมลองดูนะถ้าใครอยากทำแบบนี้นะไม่ต้องเข้าร้านเสริมสวยแนะนำให้มัดผมแล้วก็ปล่อยผมก็จะสวยแบบนี้แล้วนะคะสวยใสนะคะอาจจะไม่ค่อยมีสติหน่อยตอนเช้านะก็ประมาณนี้เขาบอกสวยจะสวยเยอะถ้าสวยประมาณนี้นะเดี๋ยวอีกหน่อยต้องเข้าสีสัญญาแล้วท่านผู้ชมไม่ไหวละ <laughs> อาการน่าจะหนักละอีกนิดเดียวอ่ะลุยกันต่อเลยสำหรับแนวทางของเราสตาร์นะคะวันวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด่นสามรองสี่เน้นสามเจ็ดนะคะรองสามสอง สี่ห้าการสามแปด สี่เจ็ด ศูนย์ สามแปด ห้าสามเจ็ดและเก้าสี่ห้าสำหรับแนวทางของลาวสตาร์ค่ะ ลาวสตาร์นะคะมีทุกๆวันเลยนะคะมีทุกๆวันเลยออก สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีมีให้รับชมในทุกๆวันชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะซื้อที่ไหนก็ไม่รู้นะคะไปดูเอานะคะมีให้ท่านผู้ชมมีให้ในกลุ่มไลน์ของเราก็เลยแบบมีให้ท่านผู้ชมด้วย ตามติดกันต่อเลยค่ะที่ลาวจำปาสักนะคะ ลาวลาวลาวจำปาสักนะคะก็มีทุกๆวันเช่นกันออกรอบเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที วันที่สิบสี่นะคะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด่นสามรองสี่เน้นสามห้า สามสอง สี่ห้ากันสามแปด สี่หก เจ็ดสามสอง หก สามห้า ห้า สี่สองนะคะสำหรับแนวทางของเรามีท่านผู้ชมรับชมมากมายแบบจุๆใจนะคะกดติดตามกันไว้กดกระดิ่งกันไว้จะได้ไม่พลาดนะคะข้อมูลแนวทางนะการคำนวณดีๆของเราและที่สำคัญเลยแนวทางของเรานะคะของเป็นรัฐบาล ใครอยากชมนะคะคอมเมนต์กันเข้าไว้คอมเมนต์เยอะๆว่าอยากดูรัฐบาลหรือเปล่านะคะบางท่านแอดไลน์แอด ไอ ดี โอ inbox เข้ามาสอบถามทางแฟนเพจลงหรือยังน้องเอ็นลงตัดหรือยังนะคะโอ้โหใจเย็นๆนะคะลงไว้ให้แล้วก็บางครั้งแบบงวดที่แล้วนะลงให้เร็วก็ไม่รู้หากันไม่เจอนะคะใกล้ๆวันดีกว่านะคะ บางครั้งก็ตามใจท่านผู้ชมจนท่านผู้ชมก็ไม่ได้ดูอะ <laughs> นะคะเราก็เอ๊ะไม่เป็นไรใกล้ๆวันดีกว่านะคะจะเอาไปลุ้นพร้อมกันนะคะแบบรนๆเลยเอ้ยเอาตัวไหนดีตัวไหนดีนะคะอันก่อนไม่เป็นไรนะนะไม่เป็นไรนะคะเพราะเลขที่อั้นไม่ค่อยออกนะท่านผู้ชมสังเกตดูสินะอ่ะลุยกันต่อเลยสำหรับแนวทางวันที่สิบสี่นะคะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าฮานอยพิเศษเด่นหนึ่งรองสองนะคะเน้นหนึ่งศูนย์นะคะรองหนึ่งแปด สองสาม กันหนึ่งเก้าสองแปด เจ็ดหนึ่งแปด สองศูนย์หนึ่งและเจ็ดสองสาม แนวทางพิเศษ เราเคยไลฟ์สดไปรอบหนึ่งแล้วนะคะสำหรับตัวเด่นและตัวรองเนาะของรัฐบาล นะ ให้ไปเรื่อยๆให้ไปเฉยๆนะคะให้ไปด้วยใจนะอย่างที่บอกเลยรับชมช่องเราไม่ต้องมีอะไรมีแค่ใจรับชมไปด้วยกันนะคะก็มีแค่ใจให้ไปนะคะให้ท่านผู้ชมอย่างเดียวเลยสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับคนบ้าหวยขอให้ทุกท่านจงรวยคนบ้าหวยรวยแน่นอนน้องเอมาเป็นทีมงานให้ท่านผู้ชมมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อร่วมสนุกนะคะก็อย่าลืมร่วมสนุกกันด้วยนะคะวันนี้ก็หน้าเต็ม ปากไม่แดงนะคะไม่มีแรงทางพิษนะคะก็เลยประมาณนี้แต่คิ้วก็ยังผู้ชมดูคิ้วสดนะคะประมาณนี้เลยนะหน้าตาสดๆก็ประมาณนี้เลยคือสวยแบบธรรมชาตินะคะสวยแบบธรรมชาติธรรมชาติน่าจะลงโทษหนูนะ <laughs> อ่าสวยแบบอย่างนี้เลยนะคะผู้ชมนะก็บางท่านบอกวิสีอะไรนะคะน้องเอฟสีปากสีอะไรทำไมแดงจังนี่เลยยี่ห้อนี้เลยนะคะไปหาดูเอาคือดีมากนะคะปากแดงมากไม่สามารถเช็ดกระดาษชู่เช็ดแล้วเช็ดอีกไม่ออกท่านผู้ชมคือดีเลยจริงๆคือดีเลยจริงๆค่ะบอกเลยอ่ะเลื่อนต่อเลยสำหรับแนวทางสุดท้ายคือฮานอย วี ไอ พี สนับสนุนสลากกินแบ่งของเวียดนามนะคะ วี ไอ พี กันด้วยนะจ๊ะอ่ะเลื่อนเลยจ้าสำหรับวันที่สิบสี่นะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วี ไอ พี ก็มีทุกวันเช่นกันไม่มีวันหยุดนะคะเขามีวันหยุดกันหรือเปล่านะคะเราไม่รู้นะคะแต่ที่รู้ก็ไม่มีวันหยุดนะคะออกทุกวันเลยนะคะจันทร์ถึงอาทิตย์จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะได้เด่นหนึ่งและรองสองค่ะเน้นหนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด สองสามกันหนึ่งสาม สองแปด สองหนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งเก้าและสี่สองสามค่ะสำหรับแนวทางของ วี พี จบไปแล้วนะท่านผู้ชมมีอะไรบ้างนะที่น้องเอกพูดไปวันนี้ แนวทางแรกที่เราเห็นกันก็มีแนวทางของลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วนะลาวมาแล้วนะหนึ่งนะอ่าลาวสตาร์ลาวจำปาสักฮานอยฮานอยพิเศษฮานอย วี พี จบไปแล้วนะคะกับทุกแนวทางชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและที่สำคัญฝากไปกดติดตามทางแฟนเพจ Facebook ให้ด้วยนะคะคนบ้าหวยรวยแน่นอนกดติดตามไว้เลยจ้าจะได้มีพอร์ตข้อมูลดีๆบางครั้งเราไม่ลงทาง YouTube นะคะก็ไปดูทางแฟนเพจ Facebook ได้จะลงให้ทางนั้นเนาะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนทุกท่านมีความสุขมากๆกับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะวันแห่งความรักนะคะไม่ต้องสนใจใครบางท่านบอกอุ้ยไม่มีคนรักเลยนะกินช็อกโกแลตเล่นๆไปก่อนนะกินช็อกโกแลตไปก่อนนะคะเขาบอกว่าถึงเราจะอ้วนจะผอมถ้าคนเป็นเนื้อคู่กันนะคะเขาก็รักเราอยู่ดีค่ะท่านผู้ชมอยู่ใต้อยู่เหนืออยู่ตกนะคะอยู่ตรงไหนเขาก็รักเราอยู่ดีเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันค่ะสวัสดีค่ะ